สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ เอ อุดรเพิ่มเติมก็คือ มิสเตอร์ วัน โอ แอล นะครับ โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำ ครูสาย Critical Damage นะครับ หรือว่าครูสายคีนะครับ ครูของของครูสายคีเนี่ย ของที่แน่ๆเลยนะครับ ที่ต้องใส่นะครับ ก็จะมีเคียบาฟงเคียบาโฟอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู status กันดีกว่านะครับ ซึ่ง status ของผมเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็คือ เอส ที อาร์ สี่สิบ เอ จี แปดสิบ แล้วก็ Luck หกสิบ นะครับซึ่ง status นี้จะได้ crit rate อยู่ประมาณ ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งไอ้ luck ยี่สิบหก เนี่ย มันก็ถือว่าเป็น luck ที่เยอะมากๆเลยนะครับ อ่าเป็นถือว่าเป็น luck ที่เยอะมากๆระดับหนึ่งนะ แต่ที่จริงเขาควรจะต้องอัพไปสักประมาณสัก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้ แต่ว่า ผมคิดว่าแค่นี้พอแล้วสำหรับผมนะสำหรับตัวผมเองน่าจะพอแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องเลี้ยงเพิ่มเติมที่มันได้ crit rate ขึ้นมาอีกก็คือ Lunatic ซึ่ง Lunatic เนี่ยมันจะได้ เอ ที เค บวกสองแล้วก็ luck บวกสามไม่แน่ใจว่าบวกสามหรือบวกสองนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่าไปดูในใน อาร์ โอ Page มาเขาบอกว่าคีบวกสอง เอ ที เค บวกสองนะ ก็ถือว่าเป็น เอ่อเป็น เป็นหนึ่งใน หนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่คนนิยมมากๆ ก็คือไอตัวข้างหลังนี่เองนะฮะ อ่ะ ลูกโชว์หน่อยสิ นี่เป็นไง กินแครอทโชว์ไปหนึ่งที อะไรมันเนี่ย โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ในเรื่องของ status ประมาณนี้แต่ยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกรอบหนึ่งใน live stream นะครับ ในวันนี้นะ โอเค ของสวมใส่ ของสวมใส่นะครับ ที่เราจะต้องเตรียมเลยนะครับหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือเคียวบาโฟครับผม เคียวบาโฟเนี่ยมันจะเพิ่มค่า critical rate บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มฮิตอีก สิบ นะฮะ ซึ่งไอเคียวบาโฟเนี่ยมันจะทำให้เราได้ crit rate ขึ้นมาเป็น ห้าสิบหก นะนะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ นี่ครับ crit rate จะขึ้นมาเป็น ห้าสิบหก แล้วก็ จะได้ค่าฮิตอีก สิบ นะครับ จาก สองร้อยแปดสิบ เป็น สองร้อยเก้าสิบ เป็นไง ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะสำหรับการใส่เป็นเคียวบาโฟนะครับ โอเค เรามาดูของสวมใส่ชิ้นต่อไปนะครับ ในสองด้านของ accessory แล้วกันนะ accessory เนี่ยของผมเนี่ยจะเลือกเป็นหางแมวสองข้าง แต่แต่ว่าหางแมวสองข้างเนี่ยมันจะได้ข้างละ เจ็ด ก็คือ สองข้างก็ สิบเจ็ด นะครับสองข้าง สิบเจ็ด นะครับ ขึ้นมานะครับ ใส่ข้างหนึ่งจะขึ้นเป็น อ่าหกสิบสาม อีกข้างก็จะเป็น เจ็ดสิบ ครับผมอ่ามันจะขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ นะครับ อือหือคราวนี้เมื่อใส่สองข้างนี้ ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่มีทางด้านของหางแมวสองข้างนี้เราใส่เราใส่เป็นอะไรดีครับอ๋อแนะนำว่าให้ใส่เป็นคลิปโคบอลหรือว่าเป็นบรูซโคบอลก็ถ้าสมมติว่าเลเวลของคุณเลเวลเก้าสิบ แล้วก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นบรูซโคบอลบรูซโคบอลเนี่ย <coughs> มันจะเพิ่มค่าเอ่อ strength บวกหนึ่งแล้วก็เพิ่มทางด้านของ crit rate อีกสี่ก็คือคือก็ก็จะเป็น แปด นะครับ อ่าเป็น แปด นะ สมมติว่าเราไม่ได้ใส่เนี้ยสองข้างมันก็จะเป็น เอ่อแปด หกเป็นเท่าไหร่ฮะท่านผู้ชมอ่าผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> อ่าแปด หกนะครับแปดบวกหก ก็จะได้ สิบสี่ สิบสี่ ก็จะเป็น หกสิบสี่ นะฮะ อ่า หกสิบสี่ นะครับ มันก็จะขึ้นมาน้อยกว่านะ เพราะนี่มันบวกตรงๆเลยเจ็ดนะ เอ่อ สิบสี่ นะ อ่า มันก็ มันก็จะขึ้นมาน้อยนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าใช้แทนกันได้ แค่ไปเพิ่มค่า status luck ขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านของ body body นี้ถ้าสมมติว่าเราไปใส่เป็นพวก เอ่อ map ที่ไม่ใช่แบบแมวน้องแมวน้ำหรืออะไรก็แนะนำให้ใส่เป็นเสื้อของทางด้าน อืม เสื้อ เอ่อ เสื้อปิกกี้นะ อะไรก็ได้ที่เป็นปิกกี้ แต่ผมจะไปแมวน้ำก็ต้องใส่เป็นเสื้อควาน เอ่อ เสื้อ Swordfish นะครับ ที่จะโดนการโจมตี Water Attack แรงขึ้น เอ่อ เบาลง แรงขึ้นเลยล่ะ อ๋อ เบาลงนะ ไอ้ตายเถอะนะ ลิ้นเริ่มพันตอนเช้ามันไม่ได้นอนนะ โอเค ตอนนี้ค่าที่ critical ของเราเกินเป็น เจ็ดสิบ แล้ว เราจะสามารถเพิ่มได้อีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือการใส่ทางด้านของ Critical Shadow Armor ที่จะบวก Critical Rate อีก ห้า ครับผม อ่า ค่า Critical Rate อีก ห้า เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ นี่เป็นไง เจ็ดสิบห้า แล้วนะ แน่นอนครับ เมื่อเราใส่แล้ว ผมคิดว่าเราใส่ เราใส่ตรงเนี้ยมันก็คือเราได้ เจ็ดสิบห้า เจ็ด เอ่อ crit rate เจ็ดสิบห้า แล้ว ก็คือมันโอเคแล้วนะ เพราะว่าทำไมรู้ไหม เพราะว่า skill Spear Quick skill Spear Quicken ของ Crusader นะครับ เอ่อ มันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่ม crit rate ด้วย ซึ่งเป็น skill ที่โคตรโกง โกงมากๆเลยนะสำหรับสกิ เอ่อ skill Spear Quick เนี่ย เพราะว่ามันโกงจริงๆนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ จาก crit rate เจ็ดสิบห้า ก็จะเป็นร้อย ร้อยห้านะ คอยดูนะ เป็นไง ร้อยห้า นี่คือเราสามารถทำ crit rate ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยที่ไม่ออกขาวเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ เป็นไง สุดยอดไหม ถ้าสมมติว่าเราใส่ทางด้านของ Critical Hit Shadow หรือว่า เอ่อ Weapon นะครับ เข้าไปนะครับ Critical Hit Shadow Weapon เนี่ย มันจะเพิ่ม damage ขึ้นมาจากเดิมเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูดีๆนะครับ เอ่อ ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เมื่อเราใส่ Critical Hit Shadow ที่ตีบวกเจ็ดแล้วนะฮะ เราจะได้ เอ ที เค เป็น สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะได้ Critical Damage อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เรามาดูนะครับ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ก็จะเป็น สองร้อยสิบหก นะครับ ซึ่งเป็น damage ที่โคตรแรงเลยนะ แรงจัดสัตว์หมาเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าแรงมากๆ โอเค ของรีวิวมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะได้ Critical Rate แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขาวเลยนะ แดงล้วนๆเลยนะ ตอนแรกที่ผมเล่นผมนึกว่าผมเล่นเป็น Assassin แล้วไปดู ไปดูตอนที่เราอยู่แมวน้ำเลยนะครับว่ามันได้อย่างนี้จริงหรือเปล่า เราไปดูกันเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในแมวน้ำเลยนะครับ โอเคฮะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ map แมวน้ำแล้วนะครับ ซึ่งเป็น map ที่ที่เรียกว่ายอดนิยมลำดับต้นๆเลยนะสำหรับการเก็บเวลนะครับ เรามาดู crit rate กันเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้กดยาเขียวนะ ไม่มีออกขาวแม้แต่นิดเดียวนะครับ crit rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เอฟ พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ ดูฮะ ไม่มีออกขาวแม้แต่นิดเดียวเลยนะ damage แดงๆล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีขาวเขียวๆอะไรทั้งนั้นนะนะครับ ไม่มีการตกขาวนะ ให้ตายเถอะดูนะครับ ดูดิ นี่ครับ แล้วก็มี crit rate ที่รุนแรงมากๆนะครับ นี่เป็นไง งอ เป็นไงครับ damage รุนแรงไหม อันนี้เรากดยาเขียวเข้าไปจะร้อยแปด แปดร้อยแปดแปดนะครับ เรามี เอ บี ด้วยนะ เป็นไง แน่นอนครับ การเล่นครูสายคีนะครับ มัน ไม่มีทางสู้ ไม่มีทางสู้ทางด้านของครูสาย Holy Cross นะครับ เพราะว่าครูสาย Holy Cross เนี่ยมัน damage มันแรงจริงนะ อ่าในนี้เราเราทิ่มแมวน้ำให้ดูนะครับ damage อยู่ประมาณ พันสาม พันสี่ นะ อ่า แต่ก็สนุกครับ เล่นกันสนุกในได้อีกแบบหนึ่งเลยนะฮะสำหรับ ครูสาย critical นะครับ นี่ฮะ เล่นเพลินๆนะฮะ เป็นไง ถ้าผมเจอ ถ้าผมเจอเสกอาจจะขอให้เขาเคลือบลมให้นะครับ เราจะได้เห็น damage ว่า damage มันเดือดแค่ไหนนะ เรามาดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวหาเดินไปเรื่อยๆกันเผื่อเจอ อ่ะเดี๋ยวเราจะ Holy Cross ให้ดูนะครับ มอนเยอะดี เห็นไหมฮะ Holy Cross แรงกว่านะครับ ถ้าเราเจอเยอะเราก็ต้อง Holy Cross นะครับ อย่าไปฝืนตัวเองนะครับ ตายได้นะฮะ แมวน้ำนะฮะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเรานะ ให้ตายเถอะ โอ้โห ตายได้เลยนะครับ นี่ฮะ กลับมาแทงเหมือนเดิม เรามีทางด้านของหินหรือเปล่านะ โอเค มีหินนะ เราจะได้ให้หินกับทางด้านของเสกนะ ถ้าเราเจอนะครับ เสกน่าจะอยู่ในตี้เรานะ ผมไปดูก่อนดีกว่า มีไหมนะ มีเหรอ อ่า เขาน่าจะมีเคลือบลมนะ อ่า เขาน่าจะเคลือบให้เราได้ อ่ะไปดูสิ โอ้ สวยงามฮะ โอเค ตอนนี้เราได้เคลือบลมมาแล้วนะ ผมจะให้ดู damage ตอนเคลือบลมนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ damage อยู่ประมาณพัน อ่าพันสามกว่าๆดูนะฮะ ตอนเคลือบลม พันเก้าครับผม พันเก้านะ นี่คือเลเวลแค่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ damage พันเก้าก็ถือว่าไม่ได้ damage ต่ำนะ ถือว่าเป็น damage ที่สู้กับ assassin สาย cri ได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะ นี่ขนาดว่าเคียวบาโฟไม่ได้เจาะรูนะเฮ้ย ไม่ได้ตีบวกด้วย นี่เป็นไง <laughs> นะครับ เป็น damage ที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสาย คูขาย critical นะครับ ก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ของสวมใส่ต่างๆ อาจจะปรับทอนลงมานิดนึงก็สามารถใช้ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคูสาย critical นะครับ นี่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 เป็นไง สนุกไหมได้ดูแล้วรู้สึกว่ามันน่าเล่นเลยนะ จริงๆนะ มันน่าเล่นมันรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันเพลินนะครับ สักหน่อยผมก็น่าจะต้องเก็บเวลรัวๆแล้วล่ะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่ม อยากจะนั่งเล่นต่อแล้ว <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการแนะนำครูขายสาย critical นะครับสองสำหรับของสวมใส่นะครับ เราจะมาพูดย้อนหลังกันนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมีหมวกงูนะ แล้วก็มีซิกลันวิงนะครับซิกลันวิงตอนนี้น่าจะราคาน่าจะเอ่อก็ถือว่าแรงอยู่ ใส่เป็นหูทางด้านของ เอ่อหู เอ พี ดี บวกบวกเอ่อสองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ หรือว่าจะใส่เป็นทางด้านของหูปิโกะบวก เอ จี หนึ่งก็ได้นะครับอ่าก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ทางด้านของเอ่อปากเนี่ยใส่เป็นทางด้านของ Scarlet Rose เพิ่ม เอ ที เค นะ นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับของสวมใส่ต่างๆ ก็จะมีเอ่อเคียวบาโฟนะครับ แล้วก็เสื้อน้ำกัน Water Attack แล้วก็ทางด้านของ เอ่อ นี่ฮะ ประดับ อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คุมแองเจลิงนะครับ ใส่การ์ดบาโฟเพิ่ม crit rate อีกนะฮะ เพิ่ม crit rate อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะฮะ นะครับ แล้วก็ทางด้านของรองเท้าแมงสาบเขียวเพิ่ม เอ จี อีกสองนะครับ แล้วก็หางแมวสองข้างนะครับ เพิ่ม critical อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะ ของสวมใส่ข้างหลังของ Shadow ก็นี่ครับประมาณนี้นะครับ แคปกันได้เลยนะครับ เอาไปดูกันนะฮะ นะครับผมมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของสวมใส่ต่างๆสำหรับครูสาย critical นะครับ ถามว่าสนุกไหมผมบอกเลยว่าถ้าคุณได้เล่นคุณจะติดใจ คุณจะรู้สึกว่ามันสนุกดีแล้วก็เพลินๆมากๆนะครับกรุบๆมันๆนะจ๊ะ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ ไปละไปรีบเก็บเวลก่อน เดี๋ยว จะเก้าเก้าไม่ทัน <laughs> เจอกันจ้า บ๊ายบายจ้า